ดมอะไรกันน่ะ ดูดิ ใบบัวดมอะไรดูแล้วดูทำหน้าดิ <laughs> เป็นไรอะเหม็นเหรอมือไม่ได้ไปจับอะไรมานะ อะดมอีกอะ ดมอะไรอะ <laughs> เอาหมอนดมดิ ดูดิหมอนจะอ้าปากอีกไหม ดมกันใหญ่เลยเอา ดมดิ หมอนเป็นไง ดมแล้วเป็นยังไงรสชาติกลิ่นเป็นยังไงลูก อ่ะอ้าปากอีกแล้วอ่ะ <laughs> หืม อะไรอ่ะลูก แม่เพิ่งไปตากผ้ามาเองนะลูก กลิ่นอะไรอ่ะดมกันหลายตัวแล้วเนี่ย แล้วดูดิใบหมอนทำไมใบหมอนอ้าปากอ่ะ <laughs>